สวัสดีครับทุกท่านนะฮะ เอกกี้ซียูครับผม ฝนตกรอให้หยุดไม่หยุดนะฮะเราต้องลุยฝนมา จัดการนะครับเอามา เปิดประตูก่อน ระบบเกี่ยวมา ขั้นแรกก็มาเช็คของกันก่อนนะครับทุกท่านว่า ของมา ถูกต้องครบถ้วนไหมเอ่ยเนาะโอ้ เดี๋ยวนะ มาทุกท่าน เดี๋ยวทีละอย่าง ปากกา ลืมเอาปากกามา
อยู่ บนตู้เย็น
นี่ปะ บ้านก็ขยับแรงไม่ได้นะทุกท่านสั่นร้านเรา เดินไปด้วยกล่องก็สั่นยุกยิกบ้านเราโยกไอ้ร้านเราโยก เดี๋ยวสักครู่นะฮะ เสียงดังก็แก๊กก็แก๊กเสียงฝนฟ้าลงนะครับทุกท่าน มาเดี๋ยวเรามาเช็คกันเลย เรามาจัดเรียงอู้ อุ๊บ มันก่อนนะ มีอะไรมั่งเอ่ย เดี๋ยวเอา อันไหนก่อนเอาที่เห็นนี่ก่อน อู้จะลุก แล้ว ไปก่อนก็ได้ไหม แกะลังก่อนก็ได้ เดี๋ยวเช็คฮะ
มันอันนี้เป็นลังที่ว่าใส่ในถังตัวนี้
อ๋อ
มีน้ำด้วย
โอเค
เอาสิอันนี้ มาม่า
อ่ะ30น่าจะเป็นเดี๋ยวนะ เช็คของก่อน
นับนะ
เดี๋ยว มาแบบมารวม บะหมี่รวม แล้วก็ติ๊กไว้ ส่วนค่อยก็เช็คทางนี้ ปลา เดี๋ยวนะ เดี๋ยวดี ครบเนาะโอเค กูด กระดาษ คุณล้ำ 3แม่ครัวเอาลังนี้จบเสร็จ อ่ะ นั่น โอเค เอากระดาษ ไข่ไก่ บิ๊ก หนึ่ง สอง
สอง สาม สี่
ไหน มันมีห้าแพ็คนะ
เออ นั่นไง
โอเค ครบ หน้านี้จบ อ่ะ มา มีอะไรมั่งเอ่ย
ปันโอช็อก
เดี๋ยวนะ ขนม 5 บาท เขารวมขนม ขนมแบบว่า ขนมแพ็ค 5 บาทเนี่ย นี่ไง 10 ห่อเลย อ่ะ ลองดู
หนึ่ง
หนึ่ง
สอง
นะ สี่ เออ ห้า เอ้ย 10 เนาะ
นี่ 10 นะ
เออ เอ้ย
ใช่ไหม
เออ อ่ะ แยกก่อน สอง สาม ใช่แล้ว ลังนี่น้ำ แกะเลย แกะทุกลังเลย
สาม
เออ
สี่
เออ
ห้า หก
เจ็ด
แปด
แปด ไหน
แปด
แปด ไหนอีก นี่มั้ง
เก้า 10
เออ นั่นอะไรนะ
อันนี้สาม
ไม่ใช่ แปดเลยใช่ไหม ไหนอีก หมดแล้ว
หมดแล้ว คนเดียว เอามันมาเนาะ
อ๋อ นี่ด้วย นี่ด้วย 9 10 สอง เดี๋ยว 10 สองนะ ลองนั่นสองปุ๊บ ขนม เอาเลย แล้วก็ แม่นั่น หนึ่ง โอเค อ่ะ ครบ ขนมครบ ขนมสองแพ็ค สี่
เอาสองแพ็คนี่เหรอ
ไม่ใช่ นี่ หนึ่ง สอง ไหนอีกเอ่ย เอายัง
ไป เฮ็ดหยังเสร็จไปจุด
พอฮู้แล้ว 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 โอเค โอเค
ว้าวกลับมาเปิดร้านแล้วเหรอ
ไหนวะ งงวะ นะ โอเค
ไม่ใช่เดี๋ยวนะขนมอันละ5นี่รวมน้ำด้วยหรือเปล่า
ไม่รวมสิ
เป็นน้ำเนี่ย5 บาท
น้ำคนละอย่างกัน
บอก เอออ่ะ ติ๊กเอา ยังไง
อย่าเพิ่งเอาตัวนี้ สี่ครับลงสี่นี่เจอแล้วสองเอาติ๊กไว้ก่อนสองเอาโอเคเอา ต่อไป เช็คเลยนะ ต่อไปก็จะเป็น นางกีตันกับเย็นเย็น
เจ้าเรียกเอาเดี๋ยวค่อยยกให้
ไม่ต้องเดี๋ยวอ่ะ เดี๋ยวค่อยเบิ่งทีละอันนะ อมยิ้ม อมยิ้ม
อืม
โจกมาตัวนี้เสร็จแล้ว อ่ะสอง แชมพู อ่ะ แก้ว เดนนกแก้ว
สบู่นกแก้วอยู่นี่
เอาออกสอง เอ็ม
เอ็มอยู่นี่
เอา กระทิง
อยู่นี่
เอา ดัชมิล
อยู่นี่ชื่อมิวไหนเปรี้ยว
เออ
นี่
ลากกระซอย
อยู่นี่
เอาดีหน้า
อยู่นี่
โฟมด
อยู่นี่
ครบ แล้วก็ ฮอน ก็ดาวนี่ 5 บาท แล้วก็ ปึ๊บ4 บาท
อันนี้หรือเปล่า
อ่ะแชมพู นี่ไงครบสี่แล้ว ครบสี่แล้วที่ว่าเราเจอสองนี่ไงสี่แล้ว
อ่า
ครบเสร็จแล้ว นะเห็นไหมมันก็ค่อยๆมา อ่ะนี่สอง
อืม
แชมพูสองสอง แล้วก็น้ำตาลสด
อืม
จกออกจกออกสปอน
สปอนอยู่นี่
ส้มห้า
อยู่นี่
นั่นในมิโดรินั่นนะ
อยู่นี่
ปุ๊บโอเค ปุ๊บอนมนี่ แยกออกก่อน ใช่ไหม ทีนี้ก็ <coughs> โอโม โอโมห้า 9 โมง 10 ปึ๊บ 1 2 4 5 โอเค 15ขนม1ถุง40
เดี๋ยวแน่
โอเค โอเคอ่ะ ครบเซต นะเรียบร้อยครบถ้วนนะครับทุกท่าน สำหรับการเช็คของ ก่อนจะเอาขึ้นชั้นเนาะนะครับเราก็ เช็คให้เรียบร้อยก่อนนะฮะ ก็ประมาณนี้นะฮะทุกท่านเดี๋ยวคลิปหน้าไว้เจอกันครับคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบายเธอ